สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องของพีทเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอารถสไตล์ SUV นะครับ มารีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับ เผื่อว่าใครกำลังมองหาอยู่นะครับ นะรถรุ่นนี้นะฮะ มันก็จะเหมาะนะครับกับการเดินทางท่องเที่ยว นะฮะ ก็เป็นรถ กลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าไปได้ทุกที่นะครับ และที่สำคัญมัน ประหยัดนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวที่ผมเอามารีวิวนะครับวันนี้นะครับเอามาให้ดูวันนี้ก็เป็น Mazda CX-5 นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก ไมล์วิ่งมาแล้ว หนึ่งแสน โลนะครับ หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน โลนะนะครับราคาเปิดไว้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ซื้อสด ไม่มีแวตนะครับใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยคันนี้ สภาพสวยเดิมนะครับขี่ ถือว่าคล่องตัว นะความแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะฮะเป็นรถปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะนะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะเหมาะมากนะครับตัวนี้นะครับครอบครัวที่ ต้องเดินทาง ประมาณ ห้า คนเนี่ยนะสบายๆนะครับถ้าเกินนี้อาจจะอึดอัดหน่อยนะครับ พูดง่ายๆว่า ห้า ที่นั่งสบายนะครับ เป็นตัว ดีเซลเครื่อง สอง สองจุดสอง นะครับ เครื่อง สองจุดสอง ดีเซล นะครับ สี่ นะครับ ขับ สี่ ออปชั่นเนี่ยด้านหน้ามีเซ็นเซอร์นะครับ นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ pop-up ล้างกระจกตาไฟ นะเซ็นเซอร์นี่มีหลายจุดทีเดียวนะครับ ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับนะให้ยางมาก็สปอร์ตหน่อยนะครับ ให้ยางมาสปอร์ตนะครับ แก้มเตี้ยๆนะแม็กสวยๆ ดอกยางเหลือเยอะนะฮะ ยางนี่ขอบ สิบเก้า นะลูกค้านะฮะ นี่นะฮะ เป็นรถทรงสวยนะครับ กุญแจ keyless นะฮะล็อกออโต้นะครับนี่ นะฮะ สไตล์ SUV นะครับเป็นรถสไตล์ SUV นะครับ นะ Skyactiv Technology CX-5 เครื่องดีเซลนะนะครับสำหรับใครที่ ชอบนะครับเครื่องดีเซล นะฮะ เครื่องดีเซลเนี่ยมันก็ประหยัดกว่าเครื่องเบนซินนะแล้วก็แรงเนี่ยแรงมัน ก็ค่อนข้างที่จะ แรง torque มันน่าจะเยอะกว่านะครับ ขับสนุกนะครับขับสนุกช่วงล่างมันดีสมรรถนะมันดีนะครับ ด้านหลังมีกล้องหลังนะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามสปอยเลอร์นะครับปัดน้ำฝนหลังรวมไปถึง เซ็นเซอร์นะครับอีกสี่ตำแหน่งด้านหลัง ออกท่อคู่นะครับ นะทรงรถสวยมากนะครับ รถเดิมๆตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับสภาพสวยใครสนใจนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ก็ ลอง เข้ามาทดลองขับได้นะครับ นะหรูหราทีเดียวนะครับด้านในนะฮะ สภาพโครงสร้างอันนี้รับประกันกันเลยนะนะครับ สภาพสวยโครงสร้างเดิม นะฮะ ที่บังตาสัมภาระเนี่ยให้มาแบบดี นะครับ ดูดีมีระดับนะฮะ สามารถที่จะวางเกาะไปตรงด้านบนนี้ได้เลยนะ นะครับนะ ก็ กว้างนะครับที่เก็บของ ที่เก็บสัมภาระ กว้างมากนะครับ ล้ออะไรมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบ นะครับ นะ เบาะ ปรับพับเบาะด้านหลังตรงนี้นะถ้าเราอยู่ด้านหลังนะครับ นะสามารถที่จะปรับพับเลย อ่าตรงกลางเห็นไหมพับไปแล้ว อ่า อ่า อ่าชั้นหนึ่งอ่า พับไปแล้วชั้นหนึ่งพับราบไปเลยนะนะครับนะพับราบไปเลยนะ ตัวนี้เหมือนกันนะ นะฮะจะพับราบไปเลยนะครับนี่เลย ห้าที่นั่งนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อ่ะ นะครับ นี่เลยนะครับพับราบแบบนี้เลยนะ นะครับ ส่วนเบลต์เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บได้นะตัวนี้ผมยังไม่ได้เก็บให้นะครับ เก็บมันก็จะ สวยขึ้นนะครับ เนี่ยมันพับราบได้ ส่วนบางตาตัวนี้ก็ออกได้นะครับปลดออกได้นะ นะฮะแต่ถ้าใครไม่ได้ใช้บรรทุกอะไรมากก็ไว้ประมาณนี้นะฮะ หลังคาสะอาดสะอาดนะครับ เป็นรถที่กว้างมากนะฮะถ้าเปรียบแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นคือมันเหลือเยอะพื้นที่นะครับพื้นที่มันเหลือเยอะ นะหลังจากที่เรานั่งหลังจากที่เราใช้ ปรับนะฮะ เก็บสัมภาระ standard แล้วเนี่ย พื้นที่มันยังเหลือเยอะนะฮะเนี่ยเป็นหลุมลงไปเลยนะฮะ เนี่ยเป็นหลุมลงไปเลย นะมันเป็นตัวขับสี่นะลูกค้านะครับแล้วมันจะมี ตรงนี้จะเป็นเพลานะติดเพลาขับขึ้นมาแต่มันก็เป็นหลุมนะฮะนั่งได้ไหมก็ประมาณนั่งได้สบายนะครับ headroom เหลือเยอะ legroom เหลือเยอะนะครับ นะ พวก แผงประตู ต่างๆนะครับ นะเป็นงานประกอบที่ดีที่สวยสวยงามนะครับ เนียบดีไซน์หรูนะฮะ ออปชั่นนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคนปรับปรับไฟฟ้านะนะคะ มีหนุนหลังให้นะฮะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ แอร์ออโต้เป็น dual zone แยกโซนนะครับมีจอนะฮะ กระจกตัดแสงออโต้นะฮะ ระบบถุงลมก็เป็นแบบม่านถุงลมด้านข้างนะครับ พวงมาลัย multifunction มี cruise control นะฮะ นะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู กุญแจเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ นะปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก ครับคันนี้นะฮะสภาพสวย นะ ใช้กันยาวๆไม่มีปัญหาแน่นอนตัวนี้นะครับ นะเนี่ยแอร์เย็นไวมากนะครับสตาร์ทปุ๊บแอร์เย็นเลยแต่ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นตัวดีเซลนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะรุ่นนี้ดีเซลเนี่ยจะ น่าจะเป็นตัว ซี อาร์ วี นะถ้าเปรียบนะครับ แต่ตัวนี้ขับสนุกกว่านะฮะขับสนุกกว่านะนะครับดูพวงมาลัยอะไรพวกนี้นะครับ แม่นยำนะฮะ พวกนี้ก็จะเป็น option ที่มันให้มานะครับเป็นตัวเช็คลมยางให้ด้วยวันนี้ นะครับ ไมล์วิ่งมาหนึ่งแสนกับห้าพันนะฮะใครสนใจนะตัวนี้เครื่องดีเซลนะครับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับราคา ตั้งไว้ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้า นะครับนี่สะไอ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะโทษทีนะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ นะรถสไตล์นี้นะครับที่เราก็จะมี Nissan X-Trail นะฮะ Nissan X-Trail ก็ราคาเดียวกันนะครับตัวนั้นก็ขับสี่เหมือนกันแต่ตัว Nissan X-Trail จะเป็นเบนซินนะฮะแล้วก็ตัว ซี อาร์ วี นะฮะที่เป็นเบนซินนะครับ นะแต่ว่าถ้าหากใครชอบตัวที่เป็นดีเซล นะครับใช้กันกันยาวๆแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ แรง อัตรา torque อัตรา ทดดีนะครับแรงดี torque ดีนี่ก็มา Mazda ได้เลยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับแนะนำนะนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะ นะฮะถ้าเอาไปใช้งานผมแนะนำ Mazda เลยนะครับคือ ขับสนุกแน่นอนแล้วก็ ประหยัดแน่นอนนะครับขับสนุกประหยัดแน่นอนนะคือเราก็เอาประสบการณ์ที่เราเคยใช้ Mazda นะครับนะ ช่วงล่างอะไรต่างๆทนนะฮะ maintenance แต่ละปี นะถือว่า ไม่แรงนะครับ maintenance ไม่แรงนะครับนะ ประหยัดได้นะครับ ก็ลองศึกษาหาข้อมูลนะฮะถ้าใครสนใจหรือว่ามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับหรือว่าชื่นชอบอยู่แล้วนะฮะผมแนะนำ ตัวนี้น่าใช้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ